สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวล้อกลิ้งนะครับผม สำหรับมือใหม่ครับ แนะนำให้เลือกที่มันมีสองล้อแบบนี้นะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเวลาเราไปข้างหน้าแล้วมันจะมีตัวช่วยดึงกลับนะครับ ถ้าชำนาญการแล้วก็ใช้ล้อเดียวอ่าโอเค เวลาเราจะเล่นนะครับ พื้นที่ที่เราจะเล่นนะ ข้างหน้าให้มีสิ่งกีดขวางอยู่เป็นกำแพงหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ เวลาเราสไลด์ตัวไปอ่ะมันจะชนกำแพงตรงนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ตัวเราจะไม่ได้สไลด์ไปข้างหน้าจนสุด ถ้าสไลด์ไปจนสุด เรายังบังคับไม่เก่งเนี่ย คางคางเราอาจจะไปกระแทกพื้นนะครับ ถ้าบาดเจ็บนี้ก็ พักตัวยาวเลยนะครับผม ค่อยๆลงครับ เกร็งหน้าท้องค่อยๆลงครับ นี่ครับ ไปปุ๊บ อ๋อส่วนระยะห่างจากกำแพงมาหาตัวเรานะครับ คืออย่าให้มันเกินช่วง ตั้งแต่เอวถึงหัว อย่าให้มันเกินครับ วัดระยะจากประมาณเอวเนี่ยถึงประมาณคอหรือประมาณ ไม่เกินหัวครับ ไม่เกินหัวพอเราไปปุ๊บมันจะชนกำแพงไป เห็นไหมครับ เราก็ใช้การเกร็งนะครับ ไป เกร็งหน้าท้องครับ เกร็งหน้าท้องนี่คือแรกๆนะแรกๆพอเราชำนาญการแล้วเนี่ย ไม่ต้องมีกำแพงอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ เราสไลด์ตัวไปได้เลยข้างหน้า อย่างนี้ครับ ค่อยๆลงแล้วก็ค่อยขึ้นนะครับ นะครับ หายใจด้วยนะครับ ไม่ต้องเกร็งเออไม่ต้องไม่ต้องกั้นหายใจครับ เกร็งแต่ไม่ต้องกั้นหายใจ นะครับ นี่ครับ ลงแบบนี้ ตัวนี้นอกจากได้หน้าท้องแล้วนะครับ นอกจากได้หน้าท้องแล้ว เราจะได้ในส่วนของแขนและหลัง ได้อกด้วยแหละครับ แต่ว่าก็มีส่วนน้อย เอาเป็นว่าได้ได้ส่วนบนได้ส่วน upper ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนไอ้ที่มารองหัวเข่าเนี่ย เราจะใช้เป็นผ้าหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ ไม่ให้มันเจ็บหัวเข่านะครับผม โอเค ก็ รอติดตามในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะมา บอกวิธีออกกำลังกายในส่วนอื่นๆอีกนะครับ ขอบคุณครับ